นี่ครับ ผักชีใบเลื่อย ผักชีใบเลื่อยใบเลื่อยงามมาก ต้นกะเพราครับ ต้นกะเพรา งามงาม อันนี้บ่อเลี้ยงปลา
เรามีอะไรดูไหม
บ่อเลี้ยงปลา อะ
เรามีอะไรได้ดูบ้างไหม
นี่ แมงลัก แมงลัก งามหลาย งามหลาย มีอะไรวันนี้มีอะไรดู
มีของเดิมๆ
<laughs> เริ่มเลย เอาดูนะ อันนี้คือ หอม โอ้ดอกอะ ดอกกำลังสวยเลย น้ำแห้งแล้วเนาะ
อืม
น้ำแห้ง
น้ำแห้งเยอะ
นี่ ชั้นวางของ อันนี้ประดิษฐ์ขึ้นเองนะ ชั้นวางของ
คือเขาจะโยนทิ้งเราก็ไปหาเก็บมา
นี่ เจ้าของเจ้าของ เจ้าของประดิษฐ์ขึ้นเองนี่
<laughs>
โอ้ สุดยอดแล้ว
เขาจะโยนทิ้งเราก็มาใช้ประโยชน์
<laughs> นี่มีประโยชน์ นี่ นี่ พริกกะเหรี่ยง เม็ดงามเลย เม็ดสวยๆ เม็ดสวยๆ
อันนี้ให้ทาย อันนี้ให้ บอกเขา อันนี้ให้ทาย ถ้าใครดูแล้วว่าเป็นต้นอะไร
เนี่ย
ซูมดูใกล้ๆมันเป็นเถาวัลย์
ต้นอะไรเจ้าของบอก
มันเป็นเครือ
เออ เจ้าของบอกต้นอะไร นี่ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันต้นอะไร
ไม่รู้เหรอ
เนี่ย ใคร ใครรู้ช่วยบอกหน่อย เนี่ยมันเป็นแบบนี้เนี่ย
เออใครรู้ใครรู้ช่วยบอกหน่อย
มันเป็นแบบนี้เนี่ย
มันเป็นแบบนี้แหละ มันจะเป็นลูกเขียวๆนะ
เนี่ย
ถ้าโตมานะ
เออเนี่ยเนี่ย
มันจะเป็นลูกเขียวๆ
ช่วยบอกหน่อย
อ่า
ช่วยบอกหน่อยนี่
ถ้า
นี่ นี่ นี่ยอดมันนะ นี่มันออกออกยอดมานี่
อ่านี่ยอดมันแต่เป็นของกินนะ
เป็นของกิน
เออเป็นของกินได้
ยอดมันเหมือนกับ มันเลื้อยอะ มันจะเลื้อยได้อะเออ
เออ เหมือนจะเลื้อย
เหมือนจะเลื้อยได้อะเป็นยอดเล็ก
มันจะเลื้อยแน่นอน เนี่ยที่ตัดมาก็เป็นเครือมันเป็น
ๆอืม
เถาวัลย์ใหญ่ๆอย่างนี้
อืม
นะเราก็
ไม่รู้ครับไม่รู้ว่าต้นอะไร
คือถือว่ามันกินได้
อ่า ใครรู้ช่วย
อ่า
ช่วยบอกหน่อยนะช่วยคอมเมนต์หน่อย
เขาก็จะ แต่ไม่ใช่ออกลูกตลอดปีตลอดชาตินะ เขาจะออกปีหนึ่ง
อ่า
ออกครั้งหนึ่ง
ครับ
อ่า ต้นสายพันธุ์นี้เขาเรียกผัก
อืม แมงลักครับ แมงลัก มีผึ้งมาตอมแล้ว มันมีเกสรนะ ผึ้งตอมเกสร
พอมีพอมีให้ดูมั่งขี้หลงขี้เหล็ก
ไอ้ต้นขี้เหล็ก ขี้เหล็ก ต้นขี้เหล็ก ต้นขี้เหล็ก ดูคลองดูคลอง
คลองไม่ผิดหวังคลอง
คลอง นี่
ใช้ประโยชน์ผ่อนคลาย
แต่ก่อนนั้นแต่ก่อนนั้นมีหญ้าเต็มเลยครับหญ้านี้เต็มชายคลองเลย นี่ดัก ดักแล้ว คอนโดคอนโดปลาคอนโดปลา ของของใครนี่ ของ
ของผมเอง
เหรอ นึกว่าของของลุงที่อยู่ตรงนู้น
ไม่ใช่ของลุง ไม่ใช่อันนั้นของเขาต่างหาก
อ๋อ แม่
เขาต่างหากอันนี้ของเรา
ธรรมชาติธรรมชาติ
ทำทำไว้ดูเล่น อะไรที่
บ้านสวนบ้านป่าธรรมชาติสวยงาม บ้านสวนบ้านป่าครับ ธรรมชาติสวยงาม นี่ครับดูเต็มคอเลย เต็มคอเลย ลูกใหญ่ด้วย ต้นคาต้นคา สวนสวนเล็กๆสวนเล็ก
เขาให้กินเขาได้กิน
ๆสวนเล็กๆพอได้กิน
อืมปลูกปลูก
อันนี้คือคือมะนาว
มะนาว
คือมะนาวแป้น
เราเดินทางลัด
อืมบ้านผมมีต้นหนึ่ง
มีไหม
มีต้นหนึ่งเนี่ย แบบนี้ สูงสูงสูงต่ำกว่านี้หน่อย
อันนี้จะปลูกเม็ดนะ
ใช่ใช่ใช่
ปลูกเม็ดจะมีรากแก้ว
เป็นเม็ด อ่าเป็นเม็ด มะนาวมะนาว กำลังสวย
อินทผลัมหนึ่งปีเขาเป็นยังไงเนี่ย
นี่ต้นอินทผลัม งามนะงาม
อืม
ใบเบยเขียวเลย
ใบนี่ช้ำเลยอ่ะ
ของผมปลูกไม่ได้หรอก
เป็นไร
ตาย
เหรอ
<laughs> ตาย
มันเค็มเหรอ
ไม่รู้ว่ามันแห้ง ต้นสูงแล้วเหมือนกันเนี่ยสูงสูงน้อยกว่านี้หน่อยใบเหี่ยวแห้งตาย
เหรอ เอ้า
ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะ
มันต้องมีที่มาที่ไปสิ
ครับ ต้นกล้วยต้นกล้วย
ของผมนี่ก็กลัวจังเลยเนี่ยเพราะว่าน้ำปลามันเซาะมาไง
อ่า
เมื่อก่อนดินอยู่นู่น เนี่ยปลามันเล่นนะเล่นเซาะ
ปลานิลใช่ไหม
เออพวกปลาทับทิมเนี่ย
ปลาทับทิม
ทับทิมปลาสีส้ม
อ๋อ ใช่ใช่ใช่อืมนั่นไง
อืม เนี่ยดูดิมีปลาสีส้ม
อืม อันอันนี้อันนี้ภายในบ้านนะที่ที่แค่นี้หน่อยนี่นี่ ขุดสระขุดอะไรเลี้ยงปลาปลูกผัก
ของเล่นของเล่นคนแก่
ของเล่นของเล่นคนแก่ครับ
อ่าอ่าอ่า
ไม่ต้องออกไปซื้อกินน่ะของเล่นคนแก่
ไม่ไม่ไม่เนี่ยดูมะละกงมะละกอคือสำรองไง
<laughs> มะละกอ อ่า
พอไอ้ต้นนั้นมันจะหมดอายุพวกนี้มันก็จะขึ้นเนี่ยกำลังวัยรุ่นเนี่ย
มะละกอ อ่ะอันนี้ก็งามนะนี่
อืม
นี่
เนี่ยอันนี้เขาเรียก
อ่า
ชะพู
นี่
อ่าอันนี้
ชะพลู
ชะพู
อันนี้แกงใส่
โอ้แกงหอยพวกหอยขมหอยขมอ่อมเนื้อ
อ่า
อ่าเนี่ย
นี่นี่
เขาไปกันได้ด้วยกันเลยเนี่ยสบายสบาย
โอ้ งามงามงามผมปลูกไม่เคยได้กินหรอก
อืมสะเดาปลูกไว้
อันนี้สะเดาที่ว่าใช่ไหม
ปลูกเม็ด อืมอันนี้มันเป็นสะเดาตอนเอามาต้นแม่มันน่ะจะเป็นของแม่โจ้ไง
สะเดา
สะเดา
สะเดาแม่โจ้สะเดาเกษตรเกษตรแม่โจ้
เกษตร อืม อืม
อืม ดูต้นกล้วยนะครับ อันนี้คือพันธุ์นั้นป่ะ แยกแยกหน่อมาใช่ไหม
อันนี้กล้วยเนี่ยนะ
อ่าหรือว่าคนคนละอ๋อหอมทองเหรอ
อ๋อหอมทอง อ่าอันนี้หอมทอง
หรือว่ามะลิอ่อง กล้วยหอมทอง
กล้วยหอมทอง
ใบใหญ่ใหญ่ อันนี้ก็อันนี้ก็หอมนะครับนี่มีลูกแล้ว
หอมหอมแต่มันไม่สมบูรณ์เท่าไหร่เขาก็อยากให้เรากินนะเนาะ
โอ้โหนี่ ครับ อ่าก็ยังออกมาให้กินอ่ะ
เออออกให้กิน
ได้กินได้กินอ่ะ ปลูกแล้วก็ต้องได้กินอ่ะ
ได้กินแน่นอน
นี่
เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูดิ เขาไม่ตายง่ายๆนะจนแก่นะ
เครือ เออโอ้ยตกลูกหลายเครือเลย ตกหลายเครือกลุ่มนี้มีสามต้นนี่
ตกหมดเลย
อ่า มีมีลูกหมดเลยออกออกออกลูกหมดเลยนี่ได้กินลูกหมดเลยนี่
<laughs>
มีสามต้น
เนี่ยดูดิแขกแขกดำอ่ะ
อ่า
เอาเม็ดมาหว่าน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 ขึ้นมาสวยเลย
โอ้มะเขือมะเขือ มะเขือ
อ่า
อันนู้นมะละกอพันแขกดำ
เออ
พันแขกดำ มะม่วงก็มีนะนี่นี่
มีมี
กำลังห่อไว้อยู่นี่ มะม่วงเอ้ยไม่ใช่มะม่วง <laughs> พูดผิดฝรั่งฝรั่ง
กิมจู
กิมจูครับกิมจูกำลังห่อไว้อยู่
อืม
อันนี้ยังต้นเออลูกเล็กอยู่ ลูกเล็กอยู่
ดูลูกเล็ก
ลูกเล็ก นี่ห่อไว้อยู่
ไม่ค่อยได้ดูแลเท่าไหร่เขาก็เลยสมบูรณ์ไม่ไม่เต็มที่
ใบหม่อนใบหม่อนงามงาม ต้นหม่อน กล้วยเป็นไงล่ะมีปีแล้วนู่น นู่นออกปีแล้วครับ อันนี้คือคือมะลิอ่องนะ กล้วยมะลิอ่อง ออกปีแล้ว
อันนี้อันนี้ น้ำว้า
น้ำว้า
เอออันนี้น้ำว้า
กล้วยน้ำว้า อ่า โอ้ อ้อยอ้อยอ้อย อันนู้นเถียงนา
เอออันนั้นเถียงนา
เถียงนาครับ เถียงนานี่ปลูกปลูกเอาไว้
เถียงนามีสองต้น
ปลูกเอาไว้เวลาเอ่อใครเข้าสวนมาแล้วก็พักผ่อน
เออไม่ผิดหวัง
ร่มๆบรรยากาศร่มๆนี่มีสองต้นนี่อีกต้นหนึ่ง
เออ
อันนี้อีกต้นหนึ่งเถียงนา เถียงนาน้อย
เถียงนาน้อย
จะจะไม่ค่อยน้อยแล้วครับตอนนี้ เริ่มจะเป็นเถียงนาใหญ่แล้ว
เดี๋ยวอีกหน่อยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวได้ดูช่อดอกของ อ่าแก้วพวงดวงใจ
นี่แก้วพวงดวงใจ
เนี่ย ตัดแต่งแล้วนี่ช่อดอกมันกำลังขึ้นมา
แต่ออกดอกแล้วนะตุมๆแล้วนี่
กำลังเลย
ตุมๆแล้ว
เนี่ยแก้วพวงดวงใจ
แต่ว่ามันยังไม่บาน
หอมเป็นดอกไม้ชนิดหอมกรองอากาศ
หอมหอมเย็นๆใช่ไหม
เออหอมเย็นๆเขาเรียกว่าพวกกรองอากาศ
อ่าถึงหอมเย็นๆ ครับ
ทำให้เราชื่นใจ
แต่ไม่ใช่หอมตอนเย็นๆนะคือว่าเขากลิ่นของเขาหอมเย็น
ไม่ใช่ เออหอมละเยือก
<laughs> แต่นึกว่าหอมตอนเย็น
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวอีกหน่อยอ่ะดูสวยเนี่ย
ๆอันนี้คือโมกนะโมกนะ
มุกอ่า
ต้นโมกต้นโมก คือต้นโมก อืมแก้วพวงดวงใจ
อืม
เนี่ยออก
ชุดนี้กำลัง
เริ่มมีดอกแล้ว นี่
กำลังจะลงดินอยู่
แก้วพวงดวงใจครับ อ๋อมีใบเตยด้วย เตยใช่ไหมเตยเนาะ
นี่ชำเตยอ่ามีชำเตยไว้
อันนี้เตย
รอว่าเขาจะฟื้น
อ๋อ อันนี้โหระพานะนี่ช้ำโหระพาไว้เยอะเลยนี่
โหระพา เยอะเลยพี่น้องต้องการเยอะ
โอ้
เพราะอย่างนี้เขาใช้ตามร้านก๋วยเตี๋ยวร้านลาบ
ใช่ใช่ อืม
เดี๋ยวคอยดูหน่อยนี่มัน อันนี้คือทดลอง ปลูกเม็ดทุเรียน
อ๋อไม่ทุเรียนเหรอ
เนี่ยหอมทอง
เหรอ
เนี่ย
เอาลองดูลองดู
เนี่ยทดลองตอนนี้ดันแล้วเนี่ยเนี่ยเห็นไหม
อ้าวโผล่หน่อมาหน่อยแล้วนี่
ดันแล้วดันแล้ว
โผล่หน่อมาหน่อยแล้ว
เนี่ยเนี่ยเนี่ยดันแล้ว
อ่า
มันน่าจะไม่ผิดหวังอันนี้
นี่เนี่ยเนี่ย
เออหอมทอง
เนี่ยหนอ หนอโผล่มาหนอแล้ว
เออในนี้ใช่แล้ว หอมทอง
ใช่ไหมใช่สายพันธุ์มันนะ
ใช่ใช่เอามาจาก
หอมทอง
ลูกชายส่งมาให้ตั้งแต่กระบี่ ตัวเนี้ย
อืม
ส่งมาให้กินนะส่งลูกมันมา
เราเลยเอาเม็ด
เราเลยฉวยโอกาสว่ามัน
ทดลองดู
ถ้าไปซื้อเขาเขาก็เอากิ่งเอาต้นทาบกันมาแล้วเรา
เออ
ไม่สามารถที่จะวิเคราะห์ได้ว่ามันเป็นหอมทองจริงหรือเปล่า
ฮะ อันนี้คืออะไร
อันนี้เขา
เนี่ยกำลังออกงอกออกมานี่
น่าจะเป็นพริกขี้หนูสวน
พริกขี้หนูเนาะ
อ่า
เนี่ยเนี่ยเนี่ยกำลังงอกออกมานี่
อันนี้พริกขี้หนูสวน
อืม นี่
เขาจะรอให้เขาเติบโตก่อนแล้วจะลงดิน
งอกมา
ลงตามพื้นดินได้
เออ โอ้ไม่อดครับไม่อดนี่
พอพอได้
ทั้งผักทั้งพืชทั้งปลา
พอได้
มีหมดบ้านสวนบ้านสวน
บ้านสวน
ธรรมชาติดีมากเลย
ช่วยเหลือตัวเอง
มีเสียงนกเสียง
ได้สบายสบาย
อะไรร้องเช้าๆฟังเพลินเพลิน